ถึงแล้วถึงแล้ว ข้าผูกเรือก่อน นั่งพักกันเถอะ
เมื่อพราหมณ์ทราบปัญหาของกษัตริย์ทั้งสองแล้ว เกิดสงสัยในวิชาเป่าปี่ของพระอภัยมณีว่ามีคุณค่าอย่างไร พระอภัยมณีเป่าปี่ให้ฟัง พราหมณ์ทั้งสามรวมทั้งศรีสุวรรณก็ได้เคลิ้มหลับไป
ไหนแสดงวิชาของเจ้าให้ข้าดูหน่อยสิ
จัดการเลยท่านพี่
โอ้โห พระอภัย โอ้ โอ้ พระอภัยไอ้พวกนี้หลับกันหมดแล้ว ต้องเสกมนต์พระเป็นต้องเป็นของข้า เป็นของข้าคนเดียวไม่มีไม่ของใคร ท่านเสกมนต์กลับจำเมืองการะ โอม บึโอมนะโมกันเลย เพีย
ในระหว่างนั้นนางผีเสื้อสมุทรซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำใต้ทะเลได้ผ่านมาเห็นพระอภัย มณีนั่งเป่าปี่อยู่ก็นึกรัก จึงอุ้มพาไปไว้ในถ้ำแล้วแปลงตนเป็นหญิงสาวคอยปรนนิบัติ
พี่ พี่ไหมคะ พี่อภัย ไม่ได้ ถ้าเราอยู่ในร่างนี้ถ้าพี่อภัยตกขึ้นมาตอนนี้ คงเสร็จแน่ๆไม่ใช่แล้วต้องแต่งกายให้สวยฮะไอ้ตะที มีใครห้ามกว่าข้าเป็นได้ ข้าจะเสกมนต์แต่งกายให้สวยสุดโตพอ โอ้ ข้าจะแต่งกายแล้วนะแต่งแล้วนะ โอ้ เพีย
พี่อภัยของน้อง พี่ภัยไหมคะ
เจ้าเป็นใครกันทำไมถึงอ้วนขนาดนี้
บ้านน้องไม่เคยสอนให้อดอยากเพคะ น้องสวยใช่ไหมคะ ไปปั๊มลูกเถอะค่ะเสด็จ
พระอภัยมณีดูดวงตาก็รู้ว่ามิใช่มนุษย์ แต่ก็จำทนต้องอยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรจนมีลูกชื่อว่าสินสมุทร